สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคน ในกระโผกกับสนางพาแซ่บจ้ะพี่น้องป่องมังหุงพี่น้องเอ้ยตำมังหุงกินตอนเที่ยง แล้วก็ปิ้งปลาแห้ง เบิ่งมาใหญ่เห็นยังเอาวันใหม่ลูก
เมื่อพาปลาปลากันหนึ่งเงินไปปลาใหม่บ่
เงินมาได้สปอน
แม่ใหญ่นิบกระตา
ใหญ่ซานกระตา
สบายดีสันกระตางงาม
โอ้ยยานี่เก่งเด้อแม่ยานี่เด้อสร้างกระตากระเป็น
มันสนางกระปอกแล้วสนางสิมาย่ำเด้อพี่น้อง หุงกระมังใหญ่ๆ
กระตากูสิฮอดวัดบ่
กายเลยเนาะกายวัดอีกแล้ว
กระตาใกล้วัดอยู่บ่จัก
มาหอดวัดกับกายวัด
สานกระตาเฮ็ดกระตาจังหัน กระตาลงเพน
ไก่เด้อไก่เด้อ
ปองกูไปหันลายเครื่องหว่าเห็นแล้วจอดรถจ้าพ้นจ้ามาโอ้ ขาดสิบ่ได้เครื่อง
ตำมังหุงสู่กันกินหลายคนพี่น้อง ลุงป่านาอามา แต่แกงกอกแต่เมืองชลบุรี
เด็ด
แต่แกงกอกแต่ชลบุรีอาจเป็นภาษาตะมง เรียกว่าไปตลาดกัน ตอนเมืองลาวก็มีชลบุรี
เต้นให้เบิ่งดูเต้นให้เบิ่งดู
มีแหละนะ ชลบุรี
เนื้อปะ
บางหันคือมันบ่มีอันนี้นะของเขานะ มันบ่มีเป็นจังซี่
ครับรถเด้
นี่
มีแต่
มังหุงเฮาก็ย่ำแล้วเด้อพี่น้องวันนี้เฮาก็ไปย่างปลาแห้งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งปลาแห้งเด้อพี่น้องวันนี้ฮะ หลังจากเฮาปิ้งปลาแห้งสุกแล้วเฮาก็สิมาตำมังหุงเด้อพี่น้อง ตำเผ็ดแห้งว้าย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บสนาง ฝีมือสนางเด้อพี่น้อง บันนี้สนางก็ใส่ผักเทียมมังเผ็ดลงไปเด้อพี่น้อง ใส่ผงนัวไปบวงหนึ่งไปเลย
แม่ค่ะอยากจะไปดีนะ แม่อันนี้
น้ำตาลเด้อพี่น้อง
ไม่เจ้าเห็นยัง
เอามาหุงเนาะ วันนี้เราก็ตำมังเผ็ดแหลกกันเนาะพี่น้อง เอามักเหลียงหน่อย มักเหลียงน้อยๆ ปาดครึ่ง แสบมือเด้อพี่น้องเอ้ย มีดบาด ใส่จนมันแหละ มึงเล่นหน่อยนี่ จึงแซ่บ ตัวไหนนี่ก็ใส่ยังหมากหนึ่ง เอามากรอก ก็ตามด้วยหมากกรอก ใส่เวลายังแซ่บพี่น้อง เอ้ย เกือบมือ คนก่อน ตามด้วยมะนาว กะปิเฮาได้บัดนี้ ใส่กะปินำเด้อพี่น้อง ตามด้วยปลาร้า นี่ค่ะ กำหุงลงไปเลยนะพี่น้อง จนเต็มครก
เอาไปดอกบนล่างกัน
เออ ออกไปนอกก่อนนะ
แซ่บนะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อย่างเดียวอยู่ที่นางกิน
มาซิมมาซิมปะ
เอาลายอยู่นะนั่ง
ลายอยู่
นี่เราจะ
หอมขึ้นมาเลย
หอมดิ
จะได้แต่บ่มีผักกับพี่น้องเอ้ย
หอมจนได้แตกเลยดิ
ใส่กระตุกใหญ่เลยบ่
พักอะไรเด้บ่ว่าขอสิบพักอะไร
ผักในซ้าย ซิมกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเลยฮะ ตำบักหุ่งฮักกันแล้วเด้อพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยปิ้งปลาแห้งตำบักหุ่ง
จืดจะว่าหน่อย
เป็นตะเสียบเลยจ้ะนะ
แซ่บๆพี่น้องมากินข้าวเพลนำกันเด้อพี่น้องหมดสุขุสุคน
ไปหูก็ไม่ว่ากัน
ไปนี่พี่น้องอีกรอบมากินข้าวสามัคคีนำกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
เอาเที่ยงสามัคคี
พี่ได้ลูกมานั่งข้างพี่ได้
นั่งนั่ง
เฮ้ยอย่าบอก เฮ้ย อย่าบุไร
เริ่ม1 2 4 7 8 9
4 7 8 9
เข้าเอาเอาลงแห้งนะ
เนาะ
เดี๋ยวแห้ง
ตีไปแล้ว
มามาเนี่ยแซ่บแล้วก็มาสวน
มาสวย
เอายามามา
พาลูกเลย
มาไปเลยนะ
ถ้ายังได้เอาเนี่ยมาอุ้มกินอยู่เลยลูก
แซ่บๆเนาะมันมีมะกอกเนาะแล้วมาทำมะกอกเนาะ
เย็นใส่
หูจักแล้วบ้านนี้
ห้ามโอ้โหก็ห้ามแล้วว่า
ตัวแถวตัวว่า
วันนี้พยายาม
อยู่โรงเรียนบ่
กิน
อย่าง
จันเลย
เป็นทงย่าง
ทางอื่นจะวางเมื่อวานนี่ไม่ไงบอกว่ากินเอาสั่นผสมตัวเมื่อว่า
กินยัง
พัก
เอาใช่ไหม
ตัวเมื่อบ้านมื่นทำซื้อเมื่อเริ่มให้พอโคกันแล้ว
โอ้โห
เอาเนี่ย
ฮะ
เสียบเลือกก็เป็น ทำได้
เริ่มเริ่ม
บ่แจงไง เจ็บเอาเอง
มามา
เห็นน้ำตา
เข้ามาเช็ดน้ำตาให้แน่บอก
ตายแน่
ให้เลยค่ะมูเช็ดน้ำตา ให้แล้วเช็ดน้ำตาให้หน่อย
ไปพูดกับเขาเรียกเพื่อนเนี่ย
กินป่านี่เธอป๊อกเกิดมาป๊อก
น่าพูดเหรอเอามาพี่
ทำมา
โอ้ป่ามางามเลยเด้อ นั่งกินป่าเด้
ได้หรอ
โอ้ย หายแล้วมัน
น้องมาบอกกิน
ใจยังอยู่กับอัน
งงได้งงได้
แกก็ได้ตู้เย็นเลยล่ะไปนะใคร
หนึ่งเรา
อยากนอนแล้วไปเอาไปนอน
ไปกินจ้ะ
รถเอาก่อนเจ้ากัน
เออคอยก็อด มึงนี่หนอ
อดกินน้ำอดกินน้ำหมูตี
ยุ่งดังมันในหน้า
กินกับอิ่มแล้ว
ดังมันเรียกว่ามียุ่งมัน
แบบนั้นเลยๆก็ไม่ใจ30เท่านั้นละ
ระวังกิ่งกลุ่ม
ว่ากินเนี่ยกับอิ่มแล้ว
นักเขาได้เลยเพื่อน
ตกเด้อ
ให้หนัง
30ป้าย
กินมาประเดี๋ยวเท่านั้นนะ
เอ้ยจะไปเสียบมันไป
โทรมาโทรมาเร็ว
เด้อ
กินข้าวน้ำเด้อตำมะฮง
เคยกินแล้ววะ กินกับน้องเด้อ
ข้าวตองเห็ดได้นี่ แห้งโพดเนาะจะเพิ่มเลยเนาะ เฮ็ดแต่ ว่าบ่จะขึ้นมาส่ง
ตกเด้อตกเด้อ
เดี๋ยวเราจะเอาทีเอามาป่าให้เด็กเดี๋ยวข้าเนาะ เอาลงคุณเสีย ตกเมา
ปลาสมน้ำลืม เป็นแล้วใส่กระตุกใส่ตู้เย็นเม็ดละลืมมามา
เนาะ
ผสมไปตัวมาแล้วทอดกินได้
ยากจิ
เนี่ยต้องเห็ดความมีปลาตู้เย็น
อันนั้นได้ลูก
เอาเก่งหน่อย
คนก็ว่าลงเท่ากัน ห้อมกันกะ
อันนี้หนองดูดมือแล้วจุจุ
เป็นบ่ไหม
อีมิวไปใส่เลย
แฮมเบอร์เกอร์เด้อกากป่า
เมื่อวันนี้จันไม่ได้คน
เนี่ยอยู่ในห้อง
มิวเด้
ได้ประตูอยู่
มิวด้วยลูก
เบอร์ก็จะมาเป็นอะไรตำหมูเนาะได้บ่งอนเด้
นี่ไปรีเงาะเลย
อ่อนก็บ่มา
เรียนเงาะอะไรเนี่ยไปรีเลยได้นะพอได้เอาได้เขามาตู้ไปเลย
เอาถูแข็งคะแนนเนาะแข็งเลย
มีบาง ก็มาหอมเลย
จันจัน จัน
ดู
พี่มา
ดูแสอยู่เพื่อนว่า
กินข้าวรวมปลาส้มเด้อ
เล่นเนาะ
จะบีบดั้งนอก
กินข้าวน้ำปลาส้มเด้อ เอาสิแตงโต
เป็นไรดังโม่
เห็นดังมันแหมบบ่
เอาสิวีผม
เด้อเด้อเด้อ อีน้อยจีใหญ่เยอะ
เบื้องแรกเบิ่ง
น้องยืนเหมือนบ่
ภาษานาง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวนางพาแซมเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย